สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆ ท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ก็ทริปวันนี้นะครับก็มีสินเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็ทริปวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ชุดดึงถ่ายน้ำทิ้งนะครับของเครื่องซักผ้าอัตโนมัติฝาบนนะครับ ใช้กับยี่ห้อพานาโซนิคนะครับ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นของแท้เลย มีลูกก็มีนะครับครับ แกนดึงครับฝาปิดครับ ตัวเหล็กสำหรับ ดึง แกนเดินวาล์วนะครับ ก็เลย 4 ชิ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาชุดละ 230 บาทนะครับ ชุดละ 230 บาทของแท้นะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ สนใจก็ ทักแชทแอดไลน์หรือโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ แอดไลน์ที่ Line ID 43122921 นะครับ ย้ำนะครับผมที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผม สนใจก็ทักแชทแอดไลน์ โทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมใช้กับเครื่องซักผ้า พานาโซนิคนะครับ เครื่องฝาบนนะครับผม ก็มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผม ก็ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์โทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ชุด ดึงถ่ายน้ำทิ้งนะครับ เครื่องซักผ้าพานาโซนิคฝาบนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ